สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องซื้อมาเฮดสปาเกตตี้นะคะต้มแล้วค่ะพี่น้องเก้านาทีปั่นคุณยาย คุณตากิน คือน้ำคืออยากน้อยๆวะ เอาน้ำใส่อีกนะ
คุณตาคุณย่าจะ
น้ำน้อยมันแข็งนะพี่น้องสปาเกตตี้ไก่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มินี่สวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้องป้าหรือยัง
นี่ก็สวัสดี
หนูมินี่เลิกเรียนมาแล้วค่ะ ป้าดหนูมาสิบหลายเต็มหม้ออันเนี้ยสปาเกตตี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง กับอันเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเราจะต้มสปาเกตตี้อยู่จ้ะตอนนี้ โอ้ไปผ่อนเสียงเพลงเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์จักหน้อย
เออแล้วว่า
งานแล้วคือมวน โอ้ฟอนพี่น้องเอ้ย บ้านๆนะจ๊ะ สับไก่ไว้รอแล้วค่ะพี่น้องไก่อกไก่นะคะ มะเขือเทศสองลูกใหญ่กระเทียมกลีบเล็กและกลีบใหญ่ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวค่ะจะได้หวาน แล้วก็ซอสมะเขือเทศตัวนี้นะคะ ซอสพริกไม่เอา รอนะคะลืมสื่อแฮมพี่น้องไม่ต้องใส่แฮม ใส่แฮมหรือเบคอนแต่ไม่ไม่มีลุงจรมาค่อยเตรียมแบบเพียบพร้อมตอนนี้ก็กินแบบว่าไม่ต้องฝรั่งมากมาย
สรุปจะย้ายครัวลงไปไหมป้า
ฮะ
สรุปย้ายครัวลงไปไหมคะ
ลุงจรให้ยาย
มันมีแผ่นอันนั้นนะที่ติดขอบนี่นะ
เป็นยังเหรออดเอาอีกกี่เดือน
ว่าซื้อมาติดกันไว้ไงมันจึงบ่บ่จึงบ่เปื้อนค่ะ
ทาสีใหม่ เซ็ตพอเซ็ตได้นะเดี๋ยวทาสีใหม่หมดเลย อันว่าสิได้ย้ายครัวอันสามีว่าบ่ต้องย้ายดอกเมื่อยเธอขนลงไปลงมา ต้องเสื้อผัว
หนาว
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนทั้งเทิงก็สิว่า อันคนงานเพิ่นกินเหล้าเบิดมื้อเด้คนทำงานเพิ่นกินเหล้า เยอะมากเลยมินเขาบอกว่าเก้านาทีเส้นตัวนี้เก้า nine minute ชิมก่อน มันจะกรุบกรับอ่ะ กรุบกรับ เส้นเหนียวนุ่ม ต้องต้มตามที่เขาบอกเลยอีกสองนาที เสียดายด้วยกระทะตัวนี้หางมันหัก
บ่
ตัวนี้นะมันใส่ดีนี่ตัวสี่เหลี่ยม
แต่แต่มือเขาซื้อมาพัดกินไปนะ
แม่
ก็อยากแบบ สิ้นเดือน
เออแม่เช็ดเองเอาทิ้งเลยมันเปียกแล้ว
แบ่งหายายครึ่งหนึ่งแบ่งไปเฮือนป้าครึ่งหนึ่งไปกินนำกัน
อันนี้ก็แบ่งใหม่เธอมันมีอีกตั้งหลายหรือว่าเธอเอาไปกินเลย
บ่เอาบ่ต้องเอาหลาย
ยี่มาเรากินอะไรนะมันหวาน
ละกำ
พี่ทำคลิปไหม
โอ้ยค่ะแต่เบาน้ำลูกน้ำนองน้ำหลานพี่น้องขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ เดี๋ยวเด้อเตรียมแนวอัน เตรียมอันตะแกรงไว้ใส่สปาเกตตี้เทเลยนี่เลยค่ะพักไว้ ลุงจอนก็ชอบนะสปาเกตตี้ต้องกินกับขนมปังกระเทียมลุงจอนชอบ แล้วอีก พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บัดนี้สิมาเทเดี๋ยวจะหันกล้องมาพี่น้องโหเฮือนอย่าคุกจักน้อยด้วยจ้ะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เอากสิมาเทอัน ลงนี่เลย บ้านๆจ้ะ ครัวยังสิใหญ่ไปทางใต้แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดคักพี่น้องเออ เอาก็เส้นมันจะได้แบบว่าคงที่แล้วก็ต้องเปิดน้ำเย็นใส่นะคะ เส้นมันจะได้อยู่ในระดับนี้ไม่นิ่มไปกว่านี้ ไม่ใช้
พี่ท็อปไปไหนพี่ท็อป
เออป้ามีแก้วมังกรนะแบ่งเอาแม่ในตู้เย็นน่ะ
ฮะพี่ท็อปไปไหน
ไปโรงเรียน
อืม
มีนแก้วมังกรแบ่งไป แบ่งกัน ในตู้เย็นอันซื้อบังโมมา ปาดไปปั่นเขาจะกินน้ำ แล้วก็เตรียมนะคะทีนี้มันก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียม ผัดนะคะทีนี้ ใช้กระทะตัวนี้ค่ะ
น่ากินจัง
อืมไปทำให้กิน
แต่ไม่ชอบซอสมะเขือเทศ
เออหนูไม่ชอบเหรอ บะอ่ะมันโมหมักบะ
ฮะ
มินมินไม่ใช่ไม่ชอบมะซอสมะเขือเทศหรือมะเขือเทศ
ไม่ต้องใส่ได้ไหม
มันเป็นสูตรอันนี้นะลูก
ให้ป้าทำเลย
หนูก็กินแต่เส้นก็ได้
มันก็ต้องใส่ซอสสิที่หนูกินทุกครั้งอ่ะ
อ๋อวันหลังป้าจะทำสูตรอันนั้นให้กินอันข้าวเพียงก่อน
คาโบนาร่า
เออมันจะใส่นมกับอ่าวิปปิ้งครีม
ป้าไม่ได้เตรียม เข้าใจไหมป้าไม่เตรียมซอสคาโบนาร่า
คาโบนาร่ามันจะต้องใส่วิปปิ้งครีมตากับยายมันสิเลี่ยนแต่
เออจ้าก็ยายกินไม่เป็นคาโบนาร่านะ
ใส่เนยด้วยนิดนึงนะคะ
หนูจะกินอะไรเสียหนูจะกินอะไรไหนว่าอย่ากิน ไม่กินก็ไม่กินไม่กินก็ไม่ได้มีใครว่า
โทษด้วยค่ะพี่น้องเสียงดังจักน้อยค่ะ วันละป้าถิ่มมีดเอาน้ำมันใส่เพิ่ม จะได้หอม แบ่งเอาแก้วมังกรเดี๋ยวนี้หาโล
โอ้บริมากินบันได
ไปปั่นโบกินน้ำเลย
ไอโบว่ากินผลไม้
แต่ว่าสิเลยอันไปตลาดวันซื้ออันนั้นแล้วสิเลยไปร้านถือไปข้างซอยสันเลยมาอ้อมว่าสันไปซื้อปลาดุกให้โอ้ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้อง
เขาจะเบา
อันดับแรกเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าหอมหัวใหญ่มันจะ อันนั้นกว่ากระเทียม กระเทียมมันสุกแป๊บเดียว ทั้งเห็ดทำความครัวกับทั้งทำเปลี่ยนครัวสกปรกในพี่น้องเลย <laughs> จะบอกกันได้จ้ะ อันอันอดเอาซ้ำครัวอยู่ห้องใต้ ปูกระเบื้องอ้อมเบิดเลยคือห้องน้ำจังเช็ดง่ายเนาะ ลุงจอนมาตั้งกระเบื้องมาเลย เนาะ ไปโรงเรียนบ่ายสอง ว่าพื้นลูกชายได้บัดนี้ ใส่กระเทียมค่ะ
อ้าวคือไปบ่ายสอง
เป็นบ้าน หมอมา มาสอนบ่ายสอง ออกจากเฮือนบ่าย บ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายโมงสี่สิบว่าไปอาบน้ำจะผ่าอยู่เฮือนยาย หอมนิดหน่อยถ้าไม่ใส่ซอสมะเขือเทศมันคือมันก็ไม่เป็นอันนั้นเนาะมันเป็นสูตรอันซอสมะเขือเทศอันนี้นะ เอออันลุงจอนมาเทศตัวนั้นให้กินลุงจอนมักตัวนั้น ลุงจอนมามินจะได้กินอาหารฝรั่งเยอะมากมาย ทำพายทำนั่นอันนี้ให้กินสเต็ก จีหัวขวัญแล้ววันเรากินข้าวขนมปังกับอันเนื้อกับเขา แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมลงไปกระเทียมหัวใหญ่และกระเทียมกลีบเล็ก ผัด ให้หอม หอมหัวใหญ่มันจะให้หวานนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ผมมีหมองตั้งกล่องเป็นไงวะ เด้อพี่น้อง ผัด แล้วก็จะเอาเนื้อไก่ลงเนื้อไก่สับลง ถามยายมาว่าแม่กินน้ำอยู่บะกินแค่ยังกินกินก็กินแล้ว เนื้อไก่สับ ครึ่งโล ถ้ามัน เดือพี่น้อง ทีฟู้ดสปาเกตตี้ทีฟู้ดแห่งแซ่บ เคยกินบ่
อะไรลูก
เดี๋ยวจ้ะพี่น้องผัดให้เนื้อไก่มันสุก
ไม่ใช่
ปิดฝาไว้ก็ได้
อืมหนูไม่ต้องดึงผมแม่ก็ได้แม่คอเกือบหักเลย
ปิดฝาไว้ก็ได้พี่น้อง
กินทอดกินทอดไข่แม่ทำทอดไข่
โทษเด้อจ้ะ
แล้วไม่กินข้าวเหรอ อืมอืมโอเค
ปิดฝาไว้ เป็นมืดอึมครึมจังหน่อยพี่น้อง
ยังไง
ครั้งหน้าไปทำไปซื้อวิปปิ้งครีมมาก่อนป้าไม่มีวิปปิ้งครีมลูกต้องใส่วิปปิ้งครีมตัวนั้นน่ะ
อืม
ไปซื้อเซเว่นก็ได้
มันโอ้มันเตรียมเครื่องนะแหมพี่นาง
อืมเราเรามันบอกว่ามันจะไปซื้อเซเว่นมันจะไปสั่งซื้อเซเว่นคาโบนาร่ากิน
อ๋อ บะ โอ้ป้าขอโทษ ป้าก็ลืมอันย่ายกับตาภาษีอันนั้นนะ
แล้วจะกินเลยว่าตากับยาย
จากกันแล้วว่าเราอยากกินอยู่แม่ว่าเซสปาเกตตีเจ้ากินอาหารฝรั่งมาแล้วกินว่ากินนะ รอให้ไก่มันอันนั้นพี่น้อง ปิดหน้าต่างออก สุอันคั่วเงื่อนข่อยเทิงๆเด้อพี่น้องเด้อเบิงบรรยากาศครัวเห็นเบิดจ้ะ เห็นครัวแต่สิย้ายลงไปทางใต้ละจ้ะ อันนี้เป็นครัวครัว
ผัวมาก่อน
<laughs> ลุงจอดมาก่อนชิววิววิวครัวทางเทิงบ้านสวนผักหวานนะจ๊ะเนี่ยครัวแบบบ้านๆนะจ๊ะ สไตล์แบบบ้านๆไม่เรื่องมากแต่ว่าชอบสะอาด
ชอบมาก
<laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งทำความสะอาดเดี๋ยวพี่น้อง อ๋อ หอมจังเลยพี่มิน อร่อยหนูลองกินดูแล้วหนูจะติดใจลูก
ไม่เอาเคยกินแล้ว
เหรอมันเป็นยังไงใครทำให้กินแม่อ่านเหรอ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยว แล้วก็ จะใส่มะเขือเทศสุดท้ายนะคะ อ๋อมินี่มามาของเปรี้ยวลืมเนาะมากินของหวาน
มัน มันมา เรากินอันแบบแต่ก่อนมันก็กินอยู่เหมือนตั้งแต่มันมาลองกินของคาโบนาร่ามันก็เลยกินแต่คาโบนาร่า
บอก
อืม ยามันดอกเยมาแต่กินกินนั่นบ่ได้ดอกคาโบนาร่า เราเรียนอันนี้เรายังสิกินแล้วอยู่บ่เนี่ย
ลองเบิ่ง
เราเรียน
ลุงจอยมาอ่านซีฟู้ดสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็มักอันนี้เราก็มักแล้วกินได้เบิดเราบ่เรื่องมาก เป็นอย่างให้กินกินเบิดคะแนนบ่เผ็ด ดีใจนับมือนับเว้นสามี แล้วก็ปิดฝาไว้นิดนึงปิดฝาไว้ก่อนให้มันระอุนะจ๊ะพี่น้อง โอ้คือสิเบิดเวลาแล้วบัดนี้ สิบสิบสองนาทีแล้วพี่น้อง อัน เดี๋ยวสิล่ำลากันเด้อบัญหาเฮ็ดแล้วแล้วสิถ่ายรูปแล้วก็ลงอันให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดต่อไปนะจ๊ะอันซับตะไคร้กดติดตามผะเบิ่งเด้อจ้ะบ่ต้องข้ามโฆษณาเด้อจ้ะเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปสวัสดีจ้า